ใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ยกไว้นะจ๊ะ โอ้โห สาวๆที่นี่เอวดีทุกคนเลย อยากฟังเพลงอะไรแนะนำขึ้นมาได้นะจ๊ะ มา เฮ้ยเฮ้ย บัดนี้ยายแลบแกเรา ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเดียวแรงเฝ้าลังมีลูกหอยนะพันที่เอาใจ เป็นอาชีพ
เหมือนน้องบอกปลาโป่งอะตรงไหนวะ
ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแต่
ใช่ป่ะทุกคนปลาโป่งไหม
ใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง
น้องไปไหว้พระ อ๋อ ไปไหว้ตรงไหนแล้วทีนี้ น้องไปไหว้ตรงไหน
อะ
น้องไปไหว้พระตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ
เอาทุกคนไม่มีใครรู้ นะครับไหว้พระตรงไหนไม่รู้นะครับ ไหว้พระตรงไหนอ่ะ ไม่รู้ไหว้พระตรงไหน จุดไหนเราไหว้พระไหนดู ดูได้ไหม
เงียบเลยเงียบเลย
โอ้ตายห่าแล้ว
สัญญาณไม่ค่อยดีเพราะว่าสัญญาณที่นี่ไม่ค่อยดี
ใช่
เข้ามันเยอะ
เห็นว่าขี่รถตู้ออกไปแล้วไม่รู้ตรงไหน ตรงนี้ไม่มีแล้วมั้งร้านค้าน่ะ
อะ
ไม่มีแล้วน้องร้านค้าน่ะ
น้องก็จะมาปาโป้นี่เหรอ
ได้ยินว่าน้องพูดว่าปลาโป่งไม่รู้จริงเปล่า
กำลังรออยู่เนี่ย
ไม่ได้ปลาแล้วมั้ง ไปไหว้พระตรงไหนเราก็ไม่รู้นะครับ น้องจะมาปลาโป่งปลาจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะครับ เรายังไม่รู้อะไรตอนนี้นะครับไม่รู้อะไรจริงไม่จริงนะ ไปปลาโป่งอยู่ตรงเนี้ย เน็ตก็ดูอะไรไม่ได้เลยครับ เอาโทรศัพท์ดูอีกเครื่องหนึ่งยังไม่ได้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะรู้สึกว่ามีพุทรานะเหมือนจะกินได้
คิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นเสือไอ้เบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแหงน้องเอาเงินหาหน้าตาก็ล้อบ้านหลังเขาหวังใจน้องมันแค่บางบางส่วนครอบครัวมันก็เลยแกว่ง ส่วนไอ้บ่หล่อหน้าตาบ่ข้าวบันหลังบ่ใหญ่บ่มีดีอยากให้เราใจเขากับเจ้าบ้านที่เขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสิปิดฉากทำการแสดงกินตับจะสอดจะกินแล้วจังเป็นกันแรงใจ แต่ที่มีให้แต่มีเฮียลืมไอ้ได้ยามขึ้นสวรรค์ลำไหลเอิญไอ้แน่เด้อยามเธอมีแหง
เราไม่รู้ว่าน้องไปไหว้พระตรงไหน
กับเขา ให้
ครับ
แฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นเสือเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแหง เอิ้นเสือเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแหง
มะพร้าวมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม สวัสดีครับ
ยังไหวยังไหวส่งเสียงดังๆเลย
น้องอยู่จุดไหนเนี่ยทุกคน อยู่ตรงไหนอะ ผมดูช่องเฮียหมูไม่ได้ นะครับ มันหมุนครับดูไม่ได้เลย จุดไหนอะ
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชรต้องมาโซกาน้ำตาเล็ดนึกว่าเก็บกะยา ไปโดนเขาหลอกให้ช้ำ น้องไม่จำไว้รัก
หลวงพ่อสอนน้องอยู่ครับอยู่ตรงไหนศาลาไหน
อย่าไปหลง
โอ้ยสอนอยู่ศาลาไหนอะ
ที่คนรัก
ใครจะไปรู้ไอ้พวกนี้
กับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ติว่าพี่จนแต่ตอนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมมาหรือไทยเขาหลอกเขาลวงน้อยแม่พวงมาลัยฉันเอ๋ย
มันสะใจไหมน้อง
กลับมาเถอะคนดีกลับเถอะคนดีมารักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองเอาเวลา ผู้คนหัว
หลวงพ่ออยู่ตรงไหนครับ
แล้วพี่จะขอรามี
ผมไม่รู้ว่าวัดมันเป็นยังไงนะมันมืดครับมันมองไม่เห็นนะครับ เออคนหน้าทำไมน่ารักจังเนี่ย เออ <laughs>
ยังไงฮะเต้นให้เหงื่อซิกกันไปเลย อย่าไปยอมแม่เอา
อ้าวป๋าหยดอยู่ไหนอะเขาบอกไปหาหลวงพ่ออะไรอยู่ไหนอะ ไหนอะ
ไปไว้หลวงพ่อเดี๋ยวมาพาโป้ง เดี๋ยวน้องมาพาโป้งไหม
จริงหรือไม่จริง
ฮะ
จริงหรือไม่จริง
จริง
อะ
น้องบอกจะมาพาโป้ง
ไม่เดี๋ยวไปหาหลวงพ่อมาดิไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนอะ
เขา ลูกน้องยังพูดเขาขึ้นรถตู้ไปด้วยใช่ป่ะ
เราไม่รู้วัดอะเราไม่เคยเพิ่งเคยมาน่ะ โอ้แล้วปกติอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้
นู่นที่ป่าโป้ง
สาวน้อย
เดี๋ยวน้องมาป่าโป้ง
ไอ้ผมเนี่ยไม่ป้าผมจะป้าสาวน้อยนี่แหละ
เอา
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
3 ลูก 20ค่ะ 3 ลูก 20
ถ้าเกิดว่าปลาล่วงไม่ต้องลงน้ำได้ไหม ถ้าปลาล่วงไม่ต้องลงน้ำได้ไหม เดี๋ยวไปกับป๋าหยดป๋าหยด
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วป๋าหยด ป๋าหยดด้วยอะ มา
จะปลาถูกไหมเนี่ย
เอาใครขายล่ะคนขายอยู่ใส่ ป๋าโชว์ดิป๋า
ฮะ
โชว์หน่อย
จะปลาถูกไหมเนี่ย
เออมันต้องได้ดิป๋าระหว่างรอน้องต้นข้าวเนี่ยมา เรามาปลาสาวน้อยตกน้ำกัน อ่ะน้องๆพร้อมตกน้ำกันยัง พร้อมนะ เออ เอาละครับป๋าหยดสักอย่างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
เอาก็ลองตามรู้ว่า จะโดนไหมเนี่ย
เอาป๋าลุย เฮ้ยเกือบป๋า เฮ้ยลงน้ำแน่โอ้โหลงไอ้ล่องโอ้ ป๋ามีฝีมือแค่นี้เหรอ
ลองนะลอง
ได
แม่งลองเลย
เดี๋ยว มา เดี๋ยวตัวตาผมบ้างไม่อยากวางว่ะ เท่าไหร่เนี่ย
3 ลูก 20
ฮะ จ่ายยัง
เนี่ย
โอเค
แม่ใครบอก
รู้นาว นะครับ
ใครเป็นคนเก็บตังค์
สามลูกเท่าไหร่ โอเค
ผมปาไปแล้ว3 ลูก
พร้อมยัง
นั่นมีแค่มือแค่นี้ใช่ไหม
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนผมเคยพูดว่ะ
แน่
ผมจงตกน้ำ เฮ้ยเมื่อกี้แค่ฟอร์ม
อะไรกันเดิน
แล้วเรา บินแล้วโอ้ย
เดี๋ยว
ป๋าโยศแตัวดิ
ไม่ยอมแพ้
ไอผมก็ไม่ยอมเอ้ย เอาละเว้ยไม่ยอมผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน เดี๋ยวผมบอกน้องแล้วนะครับถ้าปลาตกเนี่ยไม่ต้องตกน้ำนะฮะ เดี๋ยวพาไปเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาเอากล้องหน่อย โอ้นี่ครับป๋าหยดสุดยอดเอาฝีมือมาจากไหนเนี่ย
มันไม่ยอมแพ้ไม่เอาอีกเอา
ไม่ยอมไม่ยอมเอาไปหมดไปหมดไปหมด เอาพร้อม ให้น้องขึ้นมาก่อน ตกไปแล้วหนึ่ง ป๋าหยดจัดต่อ เอาเข้าไปใกล้ๆเซ่
เดี๋ยว
อ๋อมีสมาธิอ๋อเขามีลูกเล่น เดี๋ยวผมจะแก้ตัวอีกรอบนึง โอ้ย โอ้ย ขออีกรอบนึง
เอา
จัดไปหน่อย ทุกคนครับ อีกรอบนี้ผมขอปลาให้มันร่วงมั่งนะฮะ
ลงครับ ครับ
พร้อมยัง ผมเนี่ยพร้อมหรือยังพร้อมแล้วแหละ
ครับ ครับครับครับเอ็นรถตู้แล้วครับครับ
ทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวะ
ครับครับ กำลังปาโป้งสาวน้อยตรงน้ำอยู่
โอ้ย ตกเว้ย
อ้าวไม่ยอมแพ้จริงนี่หว่า
เฮ้ยมาตกลูกสุดท้าย หนาวไหมเนาะ
เร็ว แม่ง
ฮะ ผมเหรอ
รถตู้ไปแล้ว
โอเคกายยังกายยัง
ได้แล้ว
โอเคไปแล้วนะสาวน้อย เปียกปอน ป๋ามาซื้อนะป๋าผมหนักป๋าเอา ไป เดี๋ยวไปก่อน bye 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 ขอเข้าไปนู่นแล้วใช่ไหมไป งานทั้งงานมาดีตรงปลาสาวน้อยตกน้ำนี่แหละ มาสนุกตรงสาวน้อยตกน้ำเฮ้ยเราคนละลูกเลยนี่หว่า เฮ้ยของผม
ได้แค่คนละลูก
ป๋าโดนลูกแรกผมโดนลูกสุดท้าย
เพื่อนเอ้ย
นะครับ
ยืนอยู่ไฟเซ็งเบียร์บนละยิงเก่งเบียร์บนละยิงเก่งห่วงน้อง
เฮ้
สวัสดีวัยรุ่นตรงนั้นนะฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีวัยรุ่นด้วย ครับผม ต่อเนื่องกันไปช่วงนี้กับพวกเราสลิปแบนด์แล้วกันนะจ๊ะ เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลาน
มายังมายัง เฮ้ยมาแล้วนี่หว่า
เมื่อความรัก
อ้าวเห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
มันสุดแสนหวานต้องกับเราลาของมีมารผจญหมดปัญญาเพราะว่าผมจน
ให้เราไปปลาสาวน้ำตกน้ำ เฮ้ย
ต้องจากหน้ามนละเหมือนคนสิ้น
หอบ
มาสู่ขอเพราะเงินพอมี
เฮ้ย
ทำงานทั้งปีระวังมีผู้เชยแต่ออมเอ๋ยต้องกับทำตม
อยู่นี่เอง